สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านหวึ่ง BK วันนี้ก็จะมาทำสวนนะคะ อยู่ที่บ้านก็ <laughs> ตัดหญ้าเองนะคะทุกคน คือคนที่อยู่ต่างประเทศเนาะ <laughs> ใครที่อยู่ต่างประเทศก็จะรู้นะคะ <laughs> ว่าชีวิตอยู่ต่างประเทศอะไรที่ทำเองได้ก็ทำเองนะคะทุกคน <laughs> ไม่ได้รับจ้างเนาะ ไม่ได้รับจ้างให้เขาตัดให้เนาะ เพราะว่า <laughs> ธุรกิจที่บ้านก็รับจ้างตัดหญ้านะคะ คือเป็นงานที่ถนัดอยู่แล้วเนาะ ก็เลยทำเองนะคะทุกคน วันนี้อากาศก็จะเป็นครึ้มๆนะคะ ครึ้มๆ เมื่อวานมีแดดเนาะ แต่วันนี้มีอาการเหมือนจะฝนจะตกนะคะทุกคน หวึ่งก็เลยลงมาตัดหญ้าเนาะ ตัดหญ้าให้มันสั้นนิดนึงเนาะ ก่อนที่จะเอาปุ๋ยลงนะคะทุกคน ก่อนที่จะเอาปุ๋ยลง <laughs> ในช่วงนี้ก็เป็นฤดูใบไม้ผลิเนาะ ใบไม้ป่ง แล้วก็จะมีการตัดหญ้านะคะ เพื่อนข้างบ้านก็พากันตัดหญ้าแข่งกันนะคะทุกคน แข่งขันกันนะคะ 3-4 หลังบ้านนี่คือแบบอ้อมข้างอ้อมแอว เราก็แบบเริ่มติดจักตัดหญ้านะคะทุกคน พร้อมกันเลยนะคะ พร้อมกันแบบเสียงดังอ้นอัวกันไปหมดนะคะ คือการแข่งขันกันนะคะ แข่งขันตัดหญ้ากันนะคะ ว่าใครจะตัดเสร็จเร็วกว่านะคะ คือแบบเป็นอะไรที่ตลกมากนะคะ อยู่ต่างประเทศ พอเห็นแสงแดดแค่นั้นแหละค่ะทุกคน ทุกคนก็เอาจักรตัดหญ้าออกมาเลยนะคะ แบบหรือว่าทำสวนเนาะ ทำสวนทำอะไรกันนะคะ แค่เห็นแสงแดดนะคะทุกคน เห็นแสงแดด เห็นอากาศอุ่นนิดๆนี่แบบ โอ้ย คนต่างประเทศนี่แบบออกมาทำสวนกันเลยนะคะทุกคน เหมือนกันกับหวึ่งตอนนี้แหละเนาะ คือ <laughs> ตัดหญ้าแล้วก็ค่ำๆมาเขาบอกว่าฝนจะตกนะคะทุกคน หวึ่งก็เลยตัดหญ้าแล้วก็จะเอาปุ๋ยลงนะคะ เอาปุ๋ยลงแล้วก็พอดีให้ฝนได้น้ำฝนเนาะ น้ำฝนก็จะแบบเราก็ไม่จำเป็นต้องใส่น้ำประปานะคะ เอาน้ำฝนเป็นน้ำที่ให้กับปุ๋ยเนาะ ที่ให้แบบปุ๋ยเม็ดปุ๋ยละลาย เพื่อให้หญ้าเขียวนะคะทุกคน เพื่อให้หญ้าเขียวเนาะ จริงๆ เครื่องตัดหญ้ามันก็เสียงดังนะคะทุกคน เสียงมันดัง แต่เครื่องตัดหญ้ามันไม่ได้หนักเนาะ เพราะว่าเครื่องตัดหญ้านี้ เพิ่งซื้อปีกายนี้นะคะ เพิ่งซื้อปีกายนี้มันรุ่นใหม่ มันก็เลยแบบไม่ได้หนัก มันไม่ได้หนักเท่าไหร่เนาะ การติดมันก็ติดง่ายๆนะคะ มันก็ไม่ได้ติดยาก มีการปรับระดับของ การตัดของหญ้าเนาะ แบบจะชอบสั้นๆ หรือว่าชอบ ยาวแบบนี้เนาะ มีระดับ มีประมาณ10ระดับนะคะ 10 ปุ่ม แบบว่า แบบสั้นจริงๆแบบนี้ แล้วก็ขึ้นมานิดนึงแบบนี้เนาะ ก็เพิ่งจะปรับระดับมัน เพราะว่ามัน หญ้าช่วงนี้มันจะแบบ มันจะยาวเร็วนะคะทุกคน คือตัดไปแล้วก็อีกอาทิตย์มันก็จะยาวแล้วนะ เพราะว่าอากาศมันจะอุ่นๆแล้วเนาะ กลางวันมันจะอุ่น แต่กลางคืนมามันจะหนาวนะคะทุกคน แล้วก็มีฝนด้วยเนาะ แบบนั้นคือ หญ้าแล้วก็พืชผักต้นไม้มันก็ชอบเนาะ คือ หลังบ้านแค่นี้นะคะทุกคน แต่ก็ใช้การ ตัดหญ้าประมาณ 12 หรือ 15 นาทีเนาะ มันก็ตัดเสร็จนะคะ มันก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากมายเนาะ คือ การที่ป้องกันก็คือ ต้องใส่เกิบโบกนะคะทุกคน เกิบโบก แล้วก็ต้องมีแว่นตาด้วยเนาะ เพราะว่าป้องกัน อะไรที่แบบตัดแล้วมันจะ พ่งหรือว่ากระเด็นมาใส่เราเนาะ แต่ว่าหวึ่งก็ไม่ได้ป้องกันอะไรนักหนานะคะ <laughs> เพราะว่าทำความสะอาดเดิน หลังบ้านและก่อนจะลงตัด หญ้าเนาะ ก็เลย นี่แหละค่ะชีวิตนะคะ ชีวิต ของคนที่อยู่ ต่างประเทศนะคะ <laughs> ไม่ได้หรูหราเหมือนในละครนะคะทุกคน มาตอนนี้วึ่งก็จะสปีด วิดีโอให้มันเร็วมากขึ้นนะคะ ไม่งั้น คลิปมันจะยาวเกินไปนะคะทุกคน คือ ถ้าจะดูการตัดหญ้าไปถึง 15 นาทีนี่คือมันเป็นอะไรที่แบบ คงจะน่าเบื่อเนาะ แต่การตัดหญ้าออกมาก็ สวยงาม คือถ้าใช้จักรที่ตัดแบบนี้มันจะเพียงกันเนาะ มันจะเพียงกัน มันจะเรียบเท่าๆกันนะ มันก็จะสวยงามนะคะ แบบ บ้านเราก็ชอบคอนกรีตกันเนาะ แต่อยู่ต่างประเทศส่วนมากนะคะทุกคน ส่วนมากจะชอบเป็นสนามหญ้ามากกว่าคอนกรีตนะคะ เพราะว่า ฝนตกแต่แบบว่ามันไม่ตกเหมือนบ้านเราเนาะ บ้านเราจะตกแบบเทน้ำเทท่าไปเนี่ย มันก็จะ เวลาหน้าฝนมันก็จะลำบาก แต่อยู่ต่างประเทศฝนจะตกแต่แบบ ตกกลางคืนแล้วก็มีหยุด มันไม่ตกแรงเหมือนบ้านเราเนาะ บ้านเราจะตกแรง มากๆ อยู่ที่ต่างประเทศปีนี้ฝนก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะ หรือว่าจะเป็น แห้งแล้งหรือเปล่าปีนี้ก็ยังไม่รู้นะคะทุกคน แต่ที่แน่ๆฝนยังไม่ค่อยมีฝนเท่าไหร่นะคะ คือฤดูฝนก็จะหมดไปแล้วเนาะ คือถ้าหน้าร้อนมาแล้วก็ฝนก็จะหายนะคะ อยู่ประเทศออสเตรเลียหน้าหนาวและหน้าฝนจะเป็นฤดูเดียวกันนะคะทุกคน <laughs> คือมันจะเป็นฤดูเดียวกันเนาะ มันก็เลยแบบ หน้าหนาวมันก็เลยจะหนาวไปนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่ามันมีฝนมีลมเนาะ มันก็เลยหนาว แต่ที่นี่จะแบบ ไม่มีหิมะนะคะ อยู่ที่ในเมืองไม่มีหิมะนะ ถ้าหนาว แต่อยู่เขตนอกจะมีเนาะ อยู่เขตนอกที่เป็นติด ภูเขาอะไรแบบนี้ก็จะมีหิมะนะคะ คือส่วนมากคนออกไปเล่นสโนว์กันอะไรแบบนี้ก็ ออกไปจากตัวเมืองประมาณ 3-4 ชั่วโมงนะคะ ขับรถไปเนาะ เขาก็ไปเล่นสกีกันแถวนู้นนะคะ แต่อยู่ในเมืองจะไม่มีนะ ไม่มีสโนว์ มีก็แค่แบบเป็นน้ำหมอกที่เป็นก้ามๆ เป็นก้ามที่เป็นแบบเหมือนน้ำแข็งเนาะ ถ้ามันหนาวจริงๆ อยู่ที่เมลเบิร์นนะคะทุกคน ขอบคุณมากนะคะ พี่ๆเพื่อนๆที่เข้ามา รับชม แล้วก็ติดตามชีวิตของหวึงที่อยู่ต่างประเทศนะคะ นี่คือเป็น ชีวิตของหวึง <laughs> แบบไลฟ์สไตล์ ของสาวลาวที่อยู่ต่างประเทศนะคะทุกคน ขอบคุณมากนะคะ ทุกๆกำลังแรงใจนะคะ ที่ เข้ามาคอย เป็นกำลังใจ คอยมากดเลิฟกดไลค์ให้นะคะ แล้วก็คอยทักทายนะคะ ดูแล การเอาใจใส่เนาะ การเอาใจใส่ ให้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณมากนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ และก็น้องๆนะคะ ที่คอยเป็นกำลังใจให้ตลอดเวลา ขอบคุณมากนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณมากค่ะ